ทุกคน เสาแล้วเด้อเสาแล้วเหลืออีกอย่างแน่นอทุกคนจ๋า อันนี้เหลือของแมทธิว สองเครื่องดื่มเหลืออย่างละนิดจ้า นะ ก็ตรงนี้เหลืออะไร แฮมเสมอ แฮมเนย ชีส นี่ก็มี นิดหน่อย ตรงนี้เมิดเลยจ้ะ ไปเมิดดีแท้ เสาแล้วก็จับใจซื้อของนะจ๊ะผลไม้เหลือแอปเปิลหนึ่งลูกตรงนี้เป็นมะนาวกับมะเขือเทศมะนาวจะไม่ซื้อ นั่นแหละมะเขือเทศก็อาจจะซื้อลูกใหญ่สักสองสามลูกเดี๋ยวมาทำสปาเกตตี้ให้นมๆคิดว่านะ แต่ชั้นนี้เป็นชั้นของหมูเห็ดเป็ดไก่ทั้งหลาย ก็มันมีจ้ะหมดหมด แล้วชั้นนี้ก็เป็น ข้างล่างนี้ส่วนมากจะใส่ผักไว้ ก็ อันนี้นะสิเป็น ของไทยจ้ะ อันนี้ก็เป็น หัวหอมแขก สิเหลือป้านี่เลยจ้ะ ไข่ ซันนี่ เหลือแค่นี้ นมน้ำเมียงกับบ่มีจ้ะหมดแล้ว โอเคก็เป็น เปิดตู้เย็นให้เบิ่งก่อนออกไปซื้อกับข้าวกับน้ำนะจ้ะวันเสาร์แล้วนะทุกคนนั่นแหละไป ล็อกประตูด้วยครับ ใครล็อกประตูเปิด
Oh shit.
อะไร โอ้ ผุนยางไปแล้วย่านคัก
De kan flyga.
อืม ล็อก
Efter dig.
อืม อืม สองก็ด้วย โอเคไปไหนดีครับวันนี้
ไปกินข้าวเที่ยง
ไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็
ไปซื้อกับข้าว
โอ้จะกินอย่างเดียวเลยเนาะต้องไปซื้อกับข้าวก่อนนะลูก <laughs> กินกับข้าว ไป
สาลี
<laughs> เหนียวเหนียวเหนียว ฮัลโหล เหนียวทางนี้ แกล้งอะไรแก แกงหยังวะ หยัง <laughs>
น่าเลย
อ่ะอีกแค่นั้น
Mm, men det var remouladsås, jag frågade.
Vad sa du?
Nej, jag tar sen här.
Ha, inte?
Nej.
Lax med?
Nej.
Mm?
Du känner ni av.
Nej.
Bara jag räknar olika.
Kom in lite då.
Men det är därför det inte händer mycket för idag, han använder kortet. Det är det som är problemet.
Vad sa du?
Han använder ju aldrig sitt kort. Det är därför vi... Nu är det fel kod för det.
ก็mamma har sagt ju det alltid du må passa.
Tack mamma.
แม่มากินข้าวเที่ยง
ครับกินข้าวเที่ยง
กับหนุ่มๆ
อือฮึ
พี่น้อง
Nu måste du swisha mig tvåhundrasjuttiosju.
ไป
Ja, Vänta, jag tror det är två där. Jag kan ta den.
Pappa, du trenger ikke.
Ja.
Du spiser ikke.
Nej, jag äter chokladkaka.
<laughs> กินเลยครับ
Man kan ju få vad bestyrka.
โอ้ย sorry Varsågod.
กินเลย
อืม
โอเคครับ
ใครบอกจะเลี้ยงข้าวแม่นะ แมทธิว <laughs> สรุปยังไงนะ <laughs>
เอ๊ะ
กินกินข้าวเที่ยงทุกคน แมทธิวบอกสิเลี้ยงข้าวอีแม่แม่นบ่จ๊ะ
แต่ว่าไม่ใช่
เพิ่นก็ตั้ง เออ เพิ่นก็ตั้งใจที่สิเลี้ยงข้าวอีแม่นั่นแหละ บัตรเพิ่นบ่ผ่าน <laughs> บัตรเครดิตเพิ่นบ่ผ่าน เพราะว่าบ่ได้อัปเดตไงจ้ะบ่ได้อัปเดตบ่ได้บ่ได้ใช้เลยบัตรน่ะเพิ่งสิใช้
อือฮึ
Jag tar inte att det inte gick att blippa.
ใช้บ่ได้
Mm.
อีแม่ก็เลยได้ จ่ายคือเก่า
Jag frågade om hemma, det gick inte mamma blippa.
กินเลยโอเค
แซ่บอีหลี
Jag tror den sås var godare. Ostsås, det känns som parmesan och det.
อร่อยมาก The chicken good?
แต่อกมันเล็กไป Chicken น่ะอกเล็กไป อ่ะ chili
Mm.
มันเล็กไป
มันเล็กไป
จะ liten
Liten, ja, ja, ja.
มันต้องอกใหญ่ๆอย่างนี้ เข้าใจไหม
You want, you want uh, struts?
อือ
<laughs>
Blow blow
Vänta, vänta, när jag, när jag gör den här mot Alexander så här, då står han två meter från soffan och bara. <laughs> Det blir ingen bra bro.
Oj, vad tråkigt.
มาพอดู <laughs> เห็นรถไฟพี่น้อง โอ้ยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกตรงนี้พี่น้องจ๋าเพราะว่าบ่จริงๆก็บ่เคยเห็นเพิ่นผ่านแถวนี้นะ เอ้ย เห็นแล้ว <laughs> ไปที่ร้านผัก หอมหอม ผักชี ผักชีไม่มีราก เหรอ นักตรีน เดี๋ยวก็ดิด
Hej.
<laughs> ได้อะไรเยอะแยะ สตรอเบอรี่ได้กล้วย
Yes, yes. But this is one time for Alexander, not Leo.
<laughs> เออ
Yes.
ได้ ช็อกโกแลต
I chocolate for them.
ได้ฟรีช็อกโกแลตสองสองก้อน
På mig då?
Men fan, ta bort grejerna sen.
โอ้ ขอบคุณครับแม่
ช็อกโกแลต
ครับ
<laughs> วันนี้อากาศ อากาศดี ตอนเที่ยงเที่ยงตอนบ่ายๆที่ถ่ายเนาะก็ยี่สิบสี่องศาทุกคน อากาศดีมาก แดดดีร้อนดี ท้องฟ้าโปร่ง โปร่งใสดี วันนี้
มีของ
โอ้ ผลไม้เล็กน่ากินมาก โอ้สปาเรีย
Bra.
หืม
Hvor er vi?
บี
Ja.
ไป
Hvor mange?
สอง
Nu, nu är han sint.
โอ้แม่อันนี้อร่อย
รู้ได้ไง
Du lager?
Det var länge sedan.
Jag prövar igen med.
วันนี้ปลาแซลมอนกิโลละเท่าไหร่เอ่ย ร้อยแปดสิบเก้า อู้อู ร้อยแปดสิบเก้าเลยเหรอ Hundraåttio.
Oj, det.
Åttionio.
Det.
Ja, den blir dyrt. นี่มันโอ้ อ่าจับเป็น
Makrill.
อ่ะ เอาแล้วทำไมไม่เอา Vill ni inte ha godteri då?
Ja, men jag äter inte.
Jag tar på grön bild.
Pappa
Kom igen, så. Det här kostar femtio här.
Det betyder alldeles billigare.
อยากได้หรือเปล่าแล้วฟอซานแล้วเนี่ยพ่อ
Okej, vi, vi, vi tar ingen.
Vad det kostar?
สิบ
Nej.
สิบบาท เอามาลูกเอามา
Majsen.
เอาโคนัทมา แล้วก็เอาไข่มาใส่แล้วเอาปลาไว้ข้างบนลูก ปลา เอามา เอา ถือดีๆครับ โอ้ยร้อน ความ
Kolla. Man är inte god.
อะไรล่ะ ยี่สิบสอง
Jag tar
เอาเปล่า ฮะเอาหรือเปล่า นะแนทแนท แนทจะอันใหญ่ลูก
Jag tar margarita.
เอานั่นป่ะ
Jag ska ta
อ่า Nej, jeg vil ikke single. Ja. Jeg har ikke cola. ถึงบ้านแล้วจ้ะไปไปซื้อกับข้าวกลับมาแล้วเนาะจ้ะทุกคนได้ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก หกถุงนี่เนาะจ้ะทุกคน ฮัลโหลจ้า สี่มา อ่าเก็บเข้าตู้เนาะจ้ะก่อนสิเก็บเข้าตู้สิบอกว่าอ่า อ่า เมื่อวานนี่ไปฉีดวัคซีนโควิดเนาะจ้ะวัคซีนโควิดของไฟเซอร์พี่น้องของไฟเซอร์ เมื่อวานนี่อาการบ่มีบ่มีอิหยังเลยก็รู้สึกแค่ว่าเอออ่าเป็นเป็นการจิ้มเข็มซื่อๆตรงตรงหัวไหล่เนาะจ้ะ แล้วก็มื้อนี้อาการค่อนข้างที่สิ อาการข้างเคียงบ่มีจ้ะอาการข้างเคียงบ่มีแต่ว่าสิ สิหนักตรง <laughs> ตรงที่เป็นอันตรงที่เขาฉีดนะจ๊ะสิหนักตรงนี้แต่ว่า ยกแขนอีหยังได้หมดแต่แต่ว่ากะบ่บ่มื้อนี้สิบ่ยกของหนักจังซี่อันนี้หนุ่มๆซอยยกขึ้นมาเด้อจ้ะอาการโดยรวมบ่มี บ่มีอาการเมื่อยบ่มีอาการ ท้องเสียบ่มีอาการ ปวดหัวบ่มีอาการ แบบอ่อนเพลียนะจ๊ะคือบ่มีเลยเนาะจ๊ะทุกคน อาการมื้อแรกค่อนข้างสิดีจ้ะแต่ก็ ถ้าเบิ่งมื้ออีกมื้ออีกสองมื้ออีหยังประมาณนี้อยู่ราวๆสามมื้อจังซี่นะจ๊ะแต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าโอเคบ่มีบ่มีแบบว่าร่างกายทรุดอีหยังเนาะถือว่า ไฟเซอร์ ค่อนข้างดีจ้ะนั่นล่ะมาบอกผลลัพธ์นะนะทุกคนอันฉีดไฟเซอร์มันมันแล้วแต่ร่างกายของแต่ละบุคคลเด้จ้ะนั่นล่ะทุกคนจ้ะบางคนก็เมื่อยบางคนก็ปวดหัวบางคนก็เป็นไข้บางคนก็ แล้วแต่หลังจากอาการที่ฉีดเนาะจ้ะส่วนข่อยกะประมาณนี้เนาะเว้าให้ฟังจ้ะว่าผลเป็นจะใดเนาะจ้ะโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บเข้าตู้เย็นเนาะจ้ะทุกคนจ้าหั่นล่ะ อันนี้พิซซ่าของหนุ่มๆจ้ะโอเคเดี๋ยวเอาไว้ไว้ตรงนี้เดี๋ยวใส่ นี่เป็นไก่อบจ้ะ
ไก่อบมันแซ่บอีหลี
ไก่อบหนึ่งตัว
แซ่บอีหลีรสชาติแซ่บอีหลี
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
อันนี้ถูกมากทุกคน ยี่สิบห้าโครน
På begge eller en?
เอียน อันนี้ยี่สิบห้ายี่สิบห้าเป็นห้าสิบ เอ่อทุกคนจ๋า <laughs> ปีนี้ยังบ่ทันได้ไปเข้าสวนเก็บสตรอเบอรี่แล้วจ้ะพอดีว่ามื้อเช้านี่เขาไปเบิ่งอินเทอร์เน็ตสวนยังบ่เปิดเด้อแต่ว่าอันเพิ่นสิเปิดเฉพาะที่เพิ่นเพิ่นเอาเก็บออกไปขายในร้านซุปเปอร์อีหยังจังซี่จ้ะแต่ว่ายังบ่ทันได้เปิดให้ให้ประชาชนเข้าไปซื้อแล้วก็เก็บเองซื้อเองจังซี่นะจ๊ะก็คือทาทาได้จ้ะเดี๋ยวสิไปเก็บสตรอเบอรี่มื้อใดเขาเปิดสวนได้จ้ะ
อืมอืม อือฮึ
อันนี้ก็คือซื้อมาจ้ะทุกคน
กล้วย
เออกล้วย
กล้วย
เออกล้วยสอง
ก๋วยเตี๋ยว <laughs> ชี
ผักชี
ต้นหอม
ต้นหอม เนกตารินอันนี้แซ่บแซ่บจ้ะเนกตารินนี่อร่อยเนาะนุ่มแซ่บป่ะเนกตาริน
ครับ ผักกาดแก้วเอ่อหัวไชเท้า
หัวไชเท้า
ดื่ม
ผักกาด กระเทียม
กระเทียมกระเทียม แทนไข่ นม เอ่อข้าวโพด โยเกิร์ตเอ่อนมแอลมอนด์ เอ่อ เครื่องเดือง เป็ด ข้าวต้ม
สรุปได้หรือเปล่าเนี่ย
เยอะ เอ่อมันหวาน มาการีนมันเป็นเนย มายองเนส
แป้งต่างๆจ้ะแป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าแป้งมัน
แป้ง อือฮึ นี่เป็นอะไร
ไวตามิล
แต่จำไม่ออก
นมถั่วเหลือง
เนียว
โซยาถั่วเหลือง
ซอยอะอือฮึ เครื่องดื่ม นม นม นี่เป็นเนื้อบด ข้าวโพด
ข้าวโพด
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม ผลไม้น้ำผลไม้
น้ำผลไม้
เครื่องดื่มก็คือทุกอย่างที่ดื่มมัน ไก่
Chicken fillet Sweet chili sauce น้ำส้มน้ำแอปเปิลน้ำส้มน้ำแอปเปิล ใส่ซอส
อันนี้นับเก็บเก็บอันนี้
นี่เป็นโยเกิร์ต น้ำแอลมอนด์ นม นมแอลมอนด์นม น้ำผลไม้เป๊ปซี่ เซเว่นอัพ ข้าวโพด
No. ชอบแกล้งแม่นะ
I like.
ไว้นี่ ไว้นี่ก็ได้
เอ่อปลาแซลมอน
วันนี้
วันนี้ถูกบอ
แพงมาก
อ๋อบ่ถูก
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าโครนอันนี้
อืม
หนึ่งกิโลกับหกร้อยแปดสิบเอ็ดกรัม
อืมฮึ
นี่ทุกคน ประมาณนี้
อันนี้ไม่ถูก
ไม่ถูกไข่หนึ่งแพ็ค
มีไข่ยี่สิบฟอง ข้าวโพดสี่
ข้าวโพดสด
สี่ลูก เอ่อกะทิ สำลีไม่ใช่สำลี
สบู่เหลว สบู่เหลว
ไม่ใช่กับสบู่แล้ว
ไส้หมู
ไส้หมู
ซื้อที่ใครอยู่ที่นี่ซื้อที่อีก้าก็ได้นะจ๊ะแล้วก็ซื้อที่ซิตี้กรอสได้
อือฮึ
แบบนี้เป็นไส้หมูจ้ะ กะหล่ำม่วง
กำลังม่วง หมูสันนอก
คอ
หมูสันคอ หมูสันนอก
หมูกระดูกอ่อน
ไม่ย่อย
หมูสามชั้น
หมูสามชั้น yes นี่เป็นเนื้อหมูไก่
วันนี้มีครบเลย
ปลา
อันนี้เป็นเนื้อ หมูไก่
แล้วก็ปลา
ปลาได้หมดจ้ะวันนี้ได้หมดเลย
อันนี้ถูก ขนมปังขนมปังขนมปัง ขนมปังฮอทดอก อันนี้เป็นฮอทดอกไก่ เบคอน สับปะรด
Ikke høy,
Men det ser ju bara din arm, mamma.
Mm?
Det är ju bara din arm.
Jeg ikke snakke om deg.
Aha. Hon pratar om det.
วันนี้ไข่ลูกเล็กมากอะ ทั้งที่เคยซื้อมันไซส์เดียวกันนี่มันได้ลูกเล็กกว่า อันนี้เป็นแอปเปิลแดงทุกคน อันนี้เป็นเนกตารีน เหมือนกันไหม เกือบเหมือนกันเลยนะ ดูเนี่ย อันนี้แอปเปิลนะ <laughs> เนาะ
อือฮึ
เกือบเหมือนกันเลยอะ ทุกคนจ๋า อาหารประจำสัปดาห์ของเราก็ <laughs> จากที่โล่งๆก็เต็มแล้วเหมือนเดิมจ้ะทุกคน เนาะ ได้ ทั้งผลไม้หมูเห็ดเป็ดกาผัก เนื้อนมไข่ได้หมดเลยจ้าวันนี้เนาะ นี่ อืม โอ้ แอบมีอันนี้น้ำอยากเข้าร่วม บักซิดา เออ
Lignoid.
โอเคจ้าทุกคนจ้า ฮัลโหลจ้ากะนุ่มๆอยู่น้ำค่อนข้างสิเอ่อ กินกินกินน้ำสามเวลาเนาะจ้ะกะต้องเพิ่มอาหารเนาะจ้ะทุกคนแต่ว่ากะส่วนมากกะเป็นอาหารกลางวันก็สิเป็นพวกโยเกิร์ตอิหยังจังสี่จ้ะ โยเกิร์ตจังสี่เนาะจ้ะทุกคนนั่นล่ะก็มีฮอทดอกเพิ่มมา อาหารกลางวันแล้วก็มีพิซซ่าที่เห็นไปตอนต้นพุ่นเนาะจ้ะขอบคุณสุภูสุคนที่แวะทักทายเนาะจ้าสำหรับคลิปช้อปปิ้งเนาะจ้ะทุกคนจ้า นั่นล่ะโอเคพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้าสำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย